อำเภอเทพาจังหวัดสงขลานะคะมีการคว้ารางวัลสุดยอดอำเภอนำร่องบำบัดทุกข์บำรุงสุขระดับยอดเยี่ยมยกเป็นอำเภอต้นแบบนะคะที่มีผลงานโดดเด่นเชิงประจักษ์พร้อมกับจะมีการเร่งขยายผลนะคะไปยังอำเภออื่นๆให้เกิดความยั่งยืนเช่นเดียวกันค่ะ ที่กระทรวงมหาดไทยนะคะทางด้านนายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยเปิดเผยค่ะว่าได้มีการคัดเลือกอำเภอนำร่องบำบัดทุกข์บำรุงสุขยอดเยี่ยมนะคะเพื่อที่จะพิจารณาคัดเลือกอำเภอนำร่องบำบัดทุกข์บำรุงสุขมอบรางวัลให้กับอำเภอนำร่องระดับจังหวัดที่สมควรได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ ซึ่งได้มีการขับเคลื่อนบูรณาการการทำงานร่วมกันของผู้นำภาคีเครือข่ายและผู้นำชุมชน โดยเป็นการนำทีมชุมชนเข้มแข็งนะคะทั้งกลไกในระดับพื้นที่ของกระทรวงมหาดไทย ซึ่งได้มีการคัดเลือกในรอบแรกจากอำเภอทั่วประเทศ แปดร้อยเจ็ดสิบแปด อำเภอ เหลือตัวแทนจังหวัดนะคะ เจ็ดสิบหก อำเภอ และตัวแทนกลุ่มจังหวัด สิบแปด อำเภอ จนรอบสุดท้ายคัดเลือกเหลือเพียง สิบ อำเภอ ที่มีผลงานโดดเด่นได้แก่อำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยา อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น อำเภอโนนสะอาด จังหวัดอุดรธานี อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ อำเภอเทพา จังหวัดสงขลาอำเภอเมืองยะลา จังหวัดยะลา อำเภอเมืองพิษณุโลก จังหวัดพิษณุโลกค่ะ อำเภอวังเจ้า จังหวัดตาก อำเภอหันคาด จังหวัดชัยนาท อำเภอบ้านสร้าง จังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งทางคณะทำงานได้ร่วมกันลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมนะคะ แล้วก็ประเมินผลในช่วงระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา เพื่อนำผลการประเมินที่ได้นะคะ มาตัดสินอำเภอที่ยอดเยี่ยมที่สุด ในการจะเป็นอำเภอนำร่องบำบัดทุกข์บำรุงสุขซึ่งปรากฏว่าอำเภอเทพาจังหวัดสงขลา อำเภอวังเจ้าจังหวัดตาก ได้รับการคัดเลือกเป็นอำเภอนำร่อง บำบัดทุกข์บำรุงสุขยอดเยี่ยมระดับประเทศค่ะ ซึ่งสำหรับทั้ง สิบ อำเภอที่เข้ารอบนะคะ ทางด้านปลัดกระทรวงมหาดไทยระบุว่าต่างเป็นอำเภอที่มีผลงานโดดเด่นในเชิงประจักษ์ เพราะว่านายอำเภอทั้ง สิบ อำเภอต่างทำหน้าที่ในฐานะนายกรัฐมนตรีของอำเภอนั้นๆเป็นผู้นำที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการจัดทำโครงการพัฒนาในพื้นที่ของตน ผ่านการประสานงานร่วมกับภาคีเครือข่ายในพื้นที่ค่ะ และสามารถจัดทำโครงการที่ก่อให้เกิดประโยชน์ได้อย่างแท้จริง จึงทำให้การตัดสินคัดเลือกเพื่อหาอำเภอนำร่อง บำบัดทุกข์บำรุงสุขยอดเยี่ยมเป็นไปด้วยความลำบากใจของคณะกรรมการ แต่ทุกการประกวดการตัดสินก็ต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด ทั้งนี้คณะทำงานได้มีมติลงความเห็นร่วมกันด้วยคะแนนเสียงข้างมากนะคะ คัดเลือกให้อำเภอเทพาจังหวัดสงขลา และอำเภอวังเจ้าของจังหวัดตาก ได้รับรางวัลอำเภอนำร่องบำบัดทุกข์บำรุงสุขยอดเยี่ยม เนื่องจากเหตุผลว่าอำเภอดังกล่าวเป็นอำเภอที่มีความโดดเด่นในการดำเนินโครงการเพื่อการพัฒนาพื้นที่ โดยเฉพาะอำเภอเทพาจังหวัดสงขลานั้นนะคะได้มีการจัดทำโครงการดาหลาบารูสู่ความเพียร ซึ่งมีจุดประสงค์เพื่อให้พื้นที่อำเภอเทพานะคะมีระบบเศรษฐกิจชุมชนฐานรากที่เข้มแข็ง ประชาชนมีอาชีพมั่นคงมีรายได้เพิ่มขึ้น ชุมชนสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนผ่านกลไกผู้นำหรือว่านายอำเภอเทพาที่สามารถจะบูรณาการภาคีเครือข่ายทั้งเจ็ดเครือข่ายให้สามารถเข้ามาร่วมกันขับเคลื่อนโครงการได้อย่างสมานฉันท์สามัคคีเป็นอันหนึ่งอันเดียว ซึ่งรวมถึงการเสริมสร้างนะคะประสานความแตกต่างทางวัฒนธรรมในพื้นที่ จากความร่วมมือร่วมใจกับผู้แทนทางศาสนา ทั้งพุทธและก็อิสลามให้เข้ามามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนโครงการ ก่อให้เกิดความร่วมมือนะคะของสังคมพหุวัฒนธรรม ซึ่งจะเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างความปรองดองพื้นที่ เกิดเป็นเครือข่ายที่เข้มแข็ง และสามารถขับเคลื่อนการทำงานนะคะที่ประสานสอดคล้องกันในทุกระดับเพื่อประโยชน์สุขนะคะของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ค่ะ